เรียนท่านคณะกรรมการ การคัดเลือกผลงานนวัตกรรม เพื่อขอรับรางวัล Innovation Chon three Award สองพันยี่สิบสาม ทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวปัทมาภรณ์ สาลีอาจ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชลบุรีเขตสาม ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอนุบาลบางละมุง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชลบุรีเขตสาม มีการบริหารงานภายใต้การดูแลของท่านดรพลทาวินวัชรธรธรรมรงค์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางละมุง นางสาววราพรลวงสวาท รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางละมุง และนางสาวนรีรัตน์ตลับเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบางละมุง ที่มาและความสำคัญของนวัตกรรม เนื่องด้วยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาคณิตศาสตร์ จากการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนอนุบาลบางละมุง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคะแนนเฉลี่ยต่ำกว่าระดับจังหวัด และระดับประเทศ อาจมีสาเหตุมาจากนักเรียนไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ขาดการฝึกฝน อีกทั้งนักเรียนยังขาดทักษะการบวก การลบ การคูณ และการหาร การคิดเลขเร็ว จึงทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ไม่อยากเรียน บรรยากาศในห้องเรียนตึงเครียด จึงทำให้มีเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ เป็นการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้มีคุณภาพตามเป้าหมายของหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ในฐานะเป็นครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ จึงได้คิดวิธีการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ เรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรม เกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยใช้รูปแบบ ปัทมาโมเดล เข้ามาเสริมในการเรียนการสอน สร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ของนักเรียนให้มีความกระตือรือร้น สนุกสนาน และช่วยพัฒนาทักษะกระบวนการคิดคำนวณของนักเรียนให้ได้คิดหาคำตอบของโจทย์คิดเลขเร็วได้เร็วยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ของการพัฒนานวัตกรรม หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ สอง เพื่อพัฒนาทักษะการคิดคำนวณของนักเรียน สาม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ เป้าหมายของการพัฒนานวัตกรรม เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ห้อง สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบสอง คน ซึ่งได้จากวิธีการเลือกแบบเจาะจง Purposive Sampling เชิงคุณภาพ นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีทักษะการคิดคำนวณที่ดีขึ้น ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สูงขึ้น รูปแบบการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ โดยการใช้กระบวนการปัทมาโมเดลสำหรับนักเรียนประกอบด้วย P Participation การมีส่วนร่วมของครูและนักเรียนในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ A Analytical Thinking การคิดวิเคราะห์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ เพื่อให้เกิดความรู้และความเข้าใจในเนื้อหาในบทเรียน T Technology การนำเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ มาใช้ในการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ ช่องทางออนไลน์ Word Wall และบทเรียน e-book ผ่าน AnyFlip T Talk and Interactive ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ A Active Learning นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง M Morality เสริมสร้างคุณธรรม ด้านความซื่อสัตย์ และการมีวินัยต่อตนเอง A Attitude สร้างเจตคติที่ดีในการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ขั้นเตรียมการ Plan หนึ่ง ศึกษาปัญหาในการเรียนการสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ พบปัญหาว่าบรรยากาศการเรียนในห้องเรียน นักเรียนไม่ค่อยตอบคำถาม นักเรียนจะรู้สึกไม่สนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์ เพราะมีเนื้อหาที่ยาก ซับซ้อน นักเรียนมีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่แตกต่างกัน ทำให้นักเรียนไม่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเท่าที่ควร ส่งผลให้นักเรียนมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อการเรียนคณิตศาสตร์ สอง ศึกษาวิเคราะห์มาตรฐาน และตัวชี้วัดรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แนวทางการพัฒนาทักษะผู้เรียน การพัฒนาแนวคิด การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ และรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิเคราะห์แนวโน้มการจัดการ ทักษะคณิตศาสตร์ เรื่อง การบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรม เกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้รูปแบบ ปัทมาโมเดล สาม ครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ร่วมกันออกแบบการจัดการเรียนรู้ เรื่อง การบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้รูปแบบ ปัทมาโมเดล ให้สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้ในบทนั้นๆ สี่ จัดทำชุดฝึกเกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้รูปแบบ ปัทมาโมเดล เพื่อพัฒนาความสามารถและทักษะทางคณิตศาสตร์ ขั้นดำเนินการ ดู หนึ่ง ดำเนินการทดสอบก่อนเรียน Pre-test สอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เรื่อง การบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้รูปแบบปัทมาโมเดล ตามที่วางแผนไว้ โดยใช้เวลาชั่วโมงชุมนุม และหลังเลิกเรียน ขั้นตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนา Check หนึ่ง นักเรียนทำแบบประเมินเจตคติที่ดี ต่อการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ เรื่อง การบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้รูปแบบ ปัทมาโมเดล สี่ ขั้นสรุปและรายงาน At นำข้อสรุปมาปรับปรุง ทบทวน พัฒนารูปแบบการสอนให้ถูกต้องสมบูรณ์ สอง บันทึกหลังสอนเมื่อมีการปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ผลสำเร็จของนวัตกรรม ผลจากการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีดังนี้ หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเก้าเก้า สอง นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ เรื่อง การบวก การลบ การคูณ และการหาร ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยใช้รูปแบบ ปัทมาโมเดล ระดับมากที่สุด โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุด เจ็ดเจ็ด ประโยชน์ที่ได้รับ ผลงานส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียน นักเรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ มีความรู้ความเข้าใจ ด้านทักษะคณิตศาสตร์ ด้วยกิจกรรมเกม ยี่สิบสี่ ทำให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ผลงานส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อครูผู้สอน ครูได้นวัตกรรมที่สามารถพัฒนาทักษะกระบวนการทางด้านคณิตศาสตร์ นำไปบูรณาการจัดการเรียนการสอนได้ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัล ระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียนอนุบาลบางละมุง ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน กิจกรรมการแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนชุมชนบ้านบางเสร่ สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าต้องขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่สละเวลารับฟังในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ